อืม คลิปล่าสุดลงไปสองสัปดาห์ที่แล้ว เฮ้ย หายเป็นว่า ไม่ได้ต้องลงคลิปละ แต่จะว่าไปลงคลิปอะไรดีอะ ถามผู้รู้
ไม่รู้
หาก่อน อืม เฮ้ย เราเคยเล่นเกมลงช่องเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้เป็นช่องฮาร์ทหมูแฮมนะครับ แต่วันนี้คือไม่มีคลิปจะลง
เล่นไหม
เออ ก็คือหยุดเชื้อโควิดแจกที่กันได้ก็เลยไปไหนก็ไม่ได้เลยเลยวันนี้จะแคสเกมแทน
อ๋อคิดคอนเทนต์ออกแล้ว Blox Fruits
เป็นยังไงไปดูกัน มาหาใหม่แฮมไม่มาเล่นด้วย
เราเรามาแคสเกมกันดีกว่า
อืมแฮมปวดหัว
Blox Fruits
เออ
ไม่เอาอ่ะ
เขาบอกคือคือ
แบบนี้นี่แหละ
เออผ้าเองดีกว่า
ไป ก็ตอนนี้เราก็ยังจะไม่ได้ Blox Fruits นะ เราจะเล่นแมปที่เราเคยเล่นเมื่อ
สองปีที่แล้ว
yes แล้ว
โอเคมา
เราก็ได้อ่านโซเดียมเป็นโซเดียมเลยนะครับว่าสองเดียม
ซื้อ ไอโซเดียมก่อน น่ะ
โซเดียม
ปืนนั้นน่ะ กดซื้อ
นั่นแหละครับ
คอมเมนต์ดิ
นี่ก็ดูคอมเมนต์ก็รู้แล้วครับ นี่เมื่อหนึ่ง
ไอโซเดียมก่อน น่ะ
โซเดียม อ่า เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในแมปกันเลยนะครับ ไป มาแล้วครับ ตอนนี้น้องผมได้เข้ามาแล้ว อันนี้คือรหัสรองน้องเขานะครับ ก็คือน้องผมมีทั้งสี่รหัสเลย โห ไป แล้วก็กดเล่นกันเลยนะครับ ไป อุ้ย ไม่ไม่ได้เล่นสองปีมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาบ้างเนี่ย กระโดดได้ไหม ไม่ได้ ตอนนี้เราต้องหาของก่อนนะครับ ไม่มีบันได แต่มีประแจ เฮ้ย มีประแจ นี่คือประแจนะครับ ประแจทำอะไรได้อะแฮมรู้ปะ แฮมก็ไม่รู้ ประตูเปิดไม่ได้ อ๋อ ต้องคลิกนี่เอง ห้องน้ำมีอะไรไหม อุ้ย เสียงอะไรอะ ก็ถ้าใครรู้เกี่ยวกับเกมนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้เล่นนาน เฮ้ย เจอบันได แฮม พี่อาร์ตเจอบันไดแล้ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว แฮม พี่อาร์ตเจอบันได
พี่อาร์ตได้กุญแจสีเหลือง
ดีดีดีตอนนี้แฮมได้กุญแจสีเหลือง เฮ้ย แฮมหาเจอระเบิด ซี โฟ หาเจอระเบิด ซี โฟ มาแล้วแฮม
เก็บเก็บเก็บ
โฟ ซี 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 โฟ โย นี่ผมจำได้อยู่ว่าต้องเอามาวางไว้ตรงนี้
อ๋อแล้วก็เอากุญแจสีเหลืองเปิดใช่ไหม
ตูม ใช่ใช่
พี่ฮาร์ทตามมา
โอเคโอเคโอเค น่าจะเอากุญแจสีเหลืองเปิดนะครับ ผมจำได้ว่าต้องเอาประแจมาไขตรงนี้
อุ้ยพี่ฮาร์ทพี่ประเจ
ถูกไหมครับ ถูก โอเค กุญแจสีเหลือง เราได้แบตเตอรี่แล้วนะครับ
สีเหลืองเปิด
แบตเตอรี่เอาไว้ตรงไหนนะ แบตเตอรี่น่าจะอยู่ด้านบนนะครับ
ใช่แบตเตอรี่ต้องใส่ตรงประตู
ทำไมแมงมุม
นี่ไงพี่ฮาร์ท
ทำไมแมงมุมคราวนี้ไม่ออกมาเลย แต่เป็นเรื่องดีนะครับ
นี่เปิด
โอเค ประตูเปิดแล้วครับ
ไป
กุญแจสีม่วงครับ เรียบร้อย ชนะแล้ว Easy win เสร็จแล้วครับ อันนี้คือการเล่นคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเป็นแมงมุมให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะเล่นเรื่อยๆจนกว่าผมจะได้เป็นแมงมุมนะ เออ ไป ตัด ตัดภาพไปตอนที่ผมเป็นแมงมุมเลยแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เริ่มเกมอีกเกมหนึ่ง แต่ตอนนี้หมูแฮมไม่มา ว่าแฮมเข้าเซิร์ฟผมไม่ได้ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าเป็นอะไร อันนี้เราก็ลองสุ่มนะว่าเราจะได้เป็นแมงมุมหรือเปล่า เฮ้ย เป็นหรือเปล่า เป็นแมงมุมครับ อื้อหือ หาที่มันได้ใจจริงๆเลย โห ชักดิ้นชักงอ โอ้ย หัวหมุนกลับด้าน ผมขอข้ามนะ โอ้ย นี่แมงมุม กด control เพื่อวางนะครับ แต่ถ้าสมมติใครเล่นในโทรศัพท์ก็กดตรงนี้ได้เลย อันนี้ถ้าเป็นแบบเนี้ยแมงมุมจะเห็นได้คนเดียว อ่า <laughs> ฉันคือแมงมุมชนิดใหม่ แมงมุมซอมบี้ ฉันจะกินให้หมดเลย ฉันบอกเลยนี่ ฉันไม่มีจมูกด้วย <laughs> อ่า ฉันเห็นเจ้านะพวกแก เฮ้ย ฉันเห็น ฉันรู้ด้วยว่าพวกแกอยู่ที่ไหน ดักไว้ก่อน เราไปดักข้างล่างดักที่ทำบัก เฮ้ย คอบลานี่นะ เฮ้ย ไปไหนหนู จะไปไหน โอ้ยฉี่ก็เปียด เฮ้ยงำ อ่า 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 อย่า อย่า นี่มันโจ๊กดี โจ๊กดีอย่างนี้ต้องให้รางวัล ขนมขาไก่เอาไหม โอ้ เล่นทีบั๊กซะแล้ว น้องไม่รู้ซะแล้วว่าพี่เป็นใครอ่ะ พี่เป็นใครละน้อง ก็ออกมาให้ได้กันแล้วกันนะ ชีฉันกินพวกเจ้าไม่ได้ฉันเกลียดพวกเจ้าจริงๆเลย ฉันจะวางไว้ตรงนี้กันแล้วกัน เกลียดคนตามมักจริงๆเลยเนี่ยมันเล่นเกมไม่สนุก เข้าใจไหม ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว อันแน่ กลับเข้าไปต่อ อืม มันไม่น่ามันไม่สนุกเลยเล่นบั๊กอย่างเงี้ย เกมมันจะไปสนุกอะไรล่ะเออ จริงไหมครับจริง เราแกล้งไปแกล้งไปก่อน แกล้งไปแกล้งไป รอก่อน เป็นไงข้อมาแล้ว เฮ้ยขาพ่อไปดีกว่า โอ้ยคนเล่นปลั๊กเอ้ย เฮ้ยฉันเกลียดคนเล่นปลั๊กจริงๆเลย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เชีย ฉันละเกลียดคนเล่นบั๊ก เฮ้ย มีคนมาแล้ว คนใหม่ละสิฉันขอกินเลยนะ ป๊อปคอร์นกระเด็นเต็มเลยนะ <laughs> ยูบูบอยนี่มันหวานจริงๆเลย ให้มันได้อย่างงี้สิหลอกมา แล้วมันก็ต้องมาเองแหละ <laughs> ฉันเป็นคนที่ฉลาดจริงๆเลย ออกมากันหรือยัง ออกมากันแล้ว เซอร์ไพรส์ลงไปเซอร์ไพรส์เลยดีกว่า มีคนติด มีคนติดในมุมที่ฉันวางไว้ ฉันรู้นะว่าแกจะอ้อมไปนะฮะ ฉันไม่ไปโง่หรอกนะ เฮ้เฮ้เฮ้ฮ่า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  อีเออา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 ฮ่าฮ่า อันนี้ที่ร่างของพวกเจ้าหมดแล้ว เจ้าสามารถไปได้แล้วนะ หมดแล้ว เจ้าจงตายซะ เนี่ยฮ่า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 อีกสี่นาที ฉันจะจัดการพวกเจ้าสองคนให้ดู อันนี้กุญแจทองใช่ไหม ใช่ ถ้าเปิดด้านล่างแล้วยังไม่มีประแจ เอ้ย ถ้าเปิดด้านล่างแล้วยังไม่มีประแจก็เข้าไปไม่ได้นะจ๊ะ อ่า สวัสดี เจ้าผู้เล่นใหม่ ข้าขอกำจัดเจ้าทิ้งเลยละกันแง่ แดด ฉันขอขึ้นนำบนที่เดิมนะจ๊ะ ที่ฉันดักฆ่า เฮ้ อืม ไปดูหน่อย ว่าพวกเขาเป็นยังไงกันบ้าง อืม เราสำรวจได้ทุกที่ของแมปแล้วเนี่ยแบบเป็นแมงมุมอะ ไต่ขึ้นไปบนฟ้ากับแมงมุมสองสามตัว ฉันไม่เข้าไปหาแกหรอก แกมีสเปรย์ฉีดยังไงล่ะ เรียบร้อย ฮ่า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  เพราะฉันมันเก่งเกินไปยังไงล่ะ ตายซะ แล้วกุญแจม่วงจะอยู่ที่เดิมปะเนี่ย ไม่อยู่อ้าวแล้วกุญแจม่วงก็หาย แฮมว่าไปกับจ้า กุญแจมีทางจบเกมได้แล้วเพราะกุญแจม่วงมันหายไปได้ยังไงล่ะ แล้วผีคนนั้นไปไหนละ อ๋อฉีดฉีดลงมาจากน้ำบน แล้วผีมันอยู่น้ำบนนะสิ อืมสวัสดีเจ้าผู้เล่นใหม่ เปิดมาก็โดนขยุ่มเลย ได้ล้มลง แต่ฉันว่าตัวมันเป็นชิ้นเนื้อมากกว่า เงา ไปทำไมให้โง่ล่ะ นี่กุญแจสีส้มเอาไว้เปิดตรงไหนนี่ ฉันละไม่รู้จริงๆ ไปตรงนู้นทำไม เข้าตรงนี้ ชี เอามีผู้เล่นใหม่เข้ามาอีกแล้ว เดี๋ยวฉันจัดการผู้เล่นใหม่ซะแล้วนะ อ๋อจะหมดเวลาแล้ว งำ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  งำงำ ว้ายแฮมมาแล้วนี่นะแฮมข้อเสริมไปได้แล้ว งำงำงำแต่ตอนนี้แต่สุดท้ายแล้วนะหมูแฮมเออ จะหมดแล้วสิเจ้านี่จู้เก่งจริงๆเลยเจ้าผู้หญิงน้อย หญิงน้อยนี่มันจู้เก่งอย่างนี้นี่เองเขาตัวเขาน้อยไงเขาเลยจู้เก่ง ได้ ไม่นะ เจ้าจะไปไม่ได้ เจ้าต้องอยู่กับฉันนะ เรียบร้อย เราจัดการผู้เล่นเก่าลงได้หมดแล้ว อ้าวแฮมพาตอนไหนเนี่ย แต่ฉันทำได้ดีแล้ว เย้ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เฮ้ย ก็
จะตาดิ
สำหรับ สองปี เอ้ย ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ